คลิปนี้ค่ะทุกคนขอนอกใจสาวกวายสาววายกันทุกคน เพื่อที่จะไปติดตามข่าวค่ายค่ายหนึ่งซึ่งเป็นค่ายที่ขึ้นต้นด้วยตัว Y เหมือนกันทางฝั่งเกาหลีใต้นะคะ พูดถึงแบ็คพิงค์ไม่มีใครไม่รู้จัก ซึ่งทั้ง 4 สาวคือเป็น 4 สาวที่ฮอตมากๆเลย แล้วก็น่ารักมากๆ สวยมากๆเลยทุกคนนะคะ แต่ละคนก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างกันไปนะคะ เราจะไม่พูดถึงศิลปินนะคะ แต่เราจะพูดถึงค่ายค่ะตอนนี้ คือด้วยความที่ทั้ง 4 สาวก็จะเป็น brand ambassador แล้วก็ได้ออกงานที่ทางฝั่งยุโรปกันทุกคนเนาะ ทีนี้เรื่องของเรื่องจาก Twitter นะคะ ที่มีแฮชแท็กดังกล่าว เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเนี่ยด้วยความที่ CEO นะคะของบริษัทบุลการี ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เลยทางด้านฝั่งทางฝั่งยุโรป ซึ่งตอนนี้นะคะ มีการจัดงานขึ้นที่ปารีสค่ะทุกคน ซึ่งทุกคนน่าจะทราบข่าวกันคร่าวๆอยู่แล้ว ถ้าเกิดใครเป็นด้อมของใครเป็นเมนของใครนะคะ คือข่าวนี้เป็นข่าวที่ตอนนี้ต่างชาติก็ให้ความสนใจมากๆเลย เผื่อใครจะตกข่าวนะคะ แอดก็เลยจะเอาข่าวมาโดย CEO ของบุลการีนะคะ ก็ได้มาทวีตบอกว่า น่าเสียดายที่ไม่มีลิซ่าวงแบ็คพิงค์เข้าร่วมแคชวอล์กพร้อมกับงาน ซึ่งเป็นงานงานนี้คือเป็นงานที่มันจะมีการจัดขึ้นที่ปารีส เนื่องจากว่าสาเหตุก็คือ YG Entertainment ซึ่งเป็นค่ายต้นสังกัดของน้องค่ะ ไม่อนุญาตให้เข้าร่วมโดยอ้างว่าเป็นกฎข้อบังคับของโควิด ซึ่งกระแสเนี้ยมันค่อนข้างที่จะทำให้ด้อมหลายๆคนคือเสียอกเสียใจกันไปตามๆกันว่าเราตั้งมั่นตั้งใจว่าจะดีใจอ่ะที่จะเห็นน้องออกงานที่เป็นแบบระดับอินเตอร์แบบนี้ แต่ก็ไม่เห็น แต่มันเกิดกระแสมาเนื่องจากว่าสมาชิกของวงอีก 3 คนนะคะ ซึ่งเป็นคนเกาหลีอ่ะคือสามารถออกงานได้ในงานอื่นๆที่จัดขึ้นที่ทางฝั่งยุโรปเหมือนกัน แต่ว่าน้องอีก 3 คนนะออกงานได้ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกคน คือเราจะไม่ก้าวก่ายว่าใครเป็นเมนใครใครเป็นด้อมใครนะคะ เพราะสำหรับแอดชอบทั้ง 4 คนเลย คือสิ่งที่มันควรจะเป็นก็คือทั้ง 4 คนเนี่ยได้ออกเหมือนกันทั้ง 4 คน คือได้ออกงานเหมือนกันทั้ง 4 คน ซึ่งมันเป็นงานอินเตอร์อะทุกคน แล้วแบบเวลาที่ 4 คนเนี้ยได้ออกงานอะไรก็ตามที่ออกด้วยกันทั้ง 4 คน มันเป็นอะไรที่แบบมันว้าวมาก มันลงตัวทุกอย่างมันลงตัวมัน perfect ไปหมด แต่ทีเนี้ยเหมือนมันขาดคนใดคนหนึ่งไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้รู้สึกแฟนคลับก็เลยเฮ้ยผิดหวังมากเลยทำไมค่ายแบบทำแบบนี้ ค่ายควรจะ treat น้องๆทุกคนได้แบบเท่าเทียมกัน เพราะว่าเขาสร้างชื่อเสียงให้กับค่ายทุกคนเลย คือการที่จะ go inter ก็ต้อง go inter ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสำหรับแบ็คพิงนะ ส่วนตัวของแอดแอดมีความรู้สึกว่าแต่ละคนอ่ะมันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์แต่ละตัว ที่เวลาที่ต่อแล้วอ่ะคือมันต้องครบอ่ะ คือจะต้องเอาทั้ง 4 ตัวมาต่อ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 กันในจิ๊กซอว์แล้วมันจะได้จิ๊กซอว์ที่แบบ perfect perfect มากๆ เวลาที่อยู่ด้วยกัน 4 คนอ่ะ เวลาที่ขึ้นโชว์อะไรก็ตาม คือทุกอย่างมัน perfect มาก คือนี่คือสิ่งที่ FC อยากจะเห็นแฟนคลับอยากจะเห็นคืออยากจะเห็นน้องๆทุกคนอ่ะคือก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันด้วยกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน้องๆอีก3คนอ่ะแอดเชื่อว่าคือศิลปินอีก3คนที่เหลือก็อยากจะให้ลิซ่าได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนๆกัน ด้วยความที่แบบเป็นเพื่อนกันเป็นเหมือนเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกันทั้ง4คนน่ะก็คงจะรักกันแต่ว่าทำยังไงได้ล่ะในเมื่อคนจัดคิวเป็นค่ายถูกต้องปะศิลปินก็ต้องทำตามสิ่งที่ค่ายอ่ะเป็นคนจัดให้อะไรอย่างเงี้ยถ้าไปส่องตาม Twitter หรือว่าตามโซเชียลมีเดียต่างๆจะเห็นว่าตอนนี้ FC จากหลายๆประเทศคือเริ่มจะแบนค่ายแล้วแต่ก็ยังสนับสนุนศิลปินเหมือนเดิมแต่ก็คือแบบพยายามที่จะแบนค่ายแล้วไม่เอาเรียกร้องให้ค่ายอ่ะออกมาชี้แจงว่าเอ้าทำไมลิซ่าถึงไม่ได้ออกงานแต่ทำไมศิลปินคนอื่นถึงได้ออกงานซึ่งไปด้วยกันก็น่าจะได้ออกงานเหมือนกันอยากจะให้ค่ายอ่ะสนับสนุนทุกคนเท่าเทียมกันอะไรอย่างเงี้ยนี่คือประเด็นที่มันเกิดขึ้นใน Twitter ในแฮชแท็กที่ขึ้นอันดับหนึ่งเลยตอนนี้เป็นเทรนด์ทวิตเลยก็ว่าได้ หรือว่าอาจจะเห็นแบบจากช่องทางของโซเชียลมีเดียอื่นๆในของต่างประเทศด้วยและตอนนี้นะคะทุกคนคือผลจากกระแสเนี้ย ส่งผลให้ตอนนี้ถ้าทุกคนจะเข้าไปดูได้นะคะจะเห็นว่าหุ้นของค่าย YG คือร่วงเลย คือร่วงแบบกรึบเลยคือถ้าจะให้มันสมบูรณ์แบบคือน้องทั้ง4คนต้องออกไปยืนอยู่จุดนั้นอะเหมือนกันเพราะว่า FC อ่ะมาจากหลากหลายประเทศใช่ไหมแล้วทุกคนก็ชื่นชอบเหมือนกันอย่างบางคนอาจจะชอบแค่คนเดียวจากในวงอะไรเงี้ยแต่อย่างแอดอย่างเงี้ยแอดชอบเหมือนกันทั้ง4คนไงแอดชอบเหมือนกันทั้ง4คนน่ะ แต่ว่าแอดก็อยากจะเห็นความ perfect นี้ด้วยการที่ทั้ง4คนอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเนี่ยก็จะเป็นหุ้นแบบตกลงแบบพรุบพรับเลยโอเคค่ะทุกคนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวอัปเดตที่เอามาฝากกันนะคะเผื่อใครจะตกข่าวว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นซึ่งถึงแม้ว่าเราจะเป็นสาวกวายเนาะสาววายก็จะดูซีรีส์วายชื่นชอบนักแสดงวายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า วงแบ็คพิงค์ขอเป็นอีกวงหนึ่งที่เรา ละไว้ฐานที่เข้าใจแล้วกันเนาะว่าขอแบ่งใจไปให้วงแบ็คพิงค์ด้วยก็สนับสนุนทั้ง4คนนะคะเอาล่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า